Matichon Podcast.
Matichon Podcast ซูดาน ประเทศที่ไม่ใช่ชาติ โดยโกวิท วงศ์สุรวัฒน์ สาธารณรัฐซูดาน เป็นประเทศที่ในอดีตมีพื้นที่มากที่สุดในทวีปแอฟริกา ตั้งอยู่ทางภาคอีสานของทวีป มีเมืองหลวงชื่อคาทูม มีพรมแดนทางทิศเหนือติดกับประเทศอียิปต์ ทิศใต้ติดต่อกับเซาท์ซูดาน ทิศตะวันออกติดกับประเทศเอริเทรีย และประเทศเอธิโอเปีย ทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับทะเลแดง ทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับสาธารณรัฐแอฟริกากลาง ทิศตะวันตกติดกับประเทศชาด และทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับประเทศลิเบีย มีพื้นที่ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นหกพันหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ สี่สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าพันสามร้อยห้าสิบสาม คน ประเทศซูดานได้รับเอกราชในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ร่วมกับอียิปต์ในนามคอนโดมิเนียม ซึ่งแปลว่าบ้านของคนสองคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากัน อังกฤษปกครองทางตอนเหนืออียิปต์ กุมอำนาจทางวัฒนธรรม แต่ไม่มีใครสนใจดินแดนทางใต้ที่เต็มไปด้วยป่าไม้อันดิบชื้น และชนเผ่าพื้นเมืองที่พูดภาษาคนละภาษากับทางเหนือ เมื่อถึงเวลาจะให้เอกราช การตกลงกันว่าจะให้ใครปกครอง จึงกลายเป็นเรื่องเหมือนให้แมวกับสุนัขจับมือกันวางแผนแต่งงาน ผลคือไม่ถึงสองปี รัฐบาลพลเรือนถูกโค่นโดยทหาร และการปกครองซูดานก็เปลี่ยนไป เป็นรัฐบาลแบบเผด็จการทหาร ซูดานนั้นเดิมเป็นประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่ในภาคเหนือเป็นมุสลิม มีความสัมพันธ์กับโลกอาหรับ และถือว่าตนเองเจริญแล้ว ขณะที่ทางใต้ของประเทศกลับเต็มไปด้วยคริสเตียน และผู้นับถือความเชื่อแบบหมอผีดั้งเดิม เป็นกลุ่มคนที่ชาวเหนือเห็นว่าป่าเถื่อน สงครามกลางเมืองครั้งแรกระหว่างเหนือกับใต้ เริ่มต้นตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนที่ซูดานจะได้เอกราชเสียด้วยซ้ำ และมันก็ดำเนินมาอย่างเรื่อยๆ จนถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เมื่อมีการลงนามในข้อตกลงแอดดิสอาบาบา แต่สงบเพียงชั่วคราวเท่านั้น เพราะเมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ประธานาธิบดีนูเมรี ผู้นำเผด็จการทหารคนหนึ่งจากหลายคน ได้ประกาศใช้กฎหมายชารีอะห์ทั่วประเทศ รวมถึงในภาคใต้ที่ไม่มีใครต้องการมันเลย ซึ่งเป็นกฎหมายทางศาสนาที่เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีศาสนาอิสลาม ซึ่งอิงตามคัมภีร์ของศาสนาอิสลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคัมภีร์กุรอานและหะดีษ ในศัพท์ศาสนาอิสลาม ชารีอะห์หมายถึงกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ กฎหมายชารีอะห์นี้ไม่เพียงเป็นการราดน้ำมันลงบนกองไฟเท่านั้น แต่ยังจุดประกายไฟสงครามกลางเมืองครั้งที่สอง ซึ่งยืดเยื้อยาวนานไปอีก ยี่สิบ ปี และฆ่าชีวิตผู้คนกว่า สอง ล้านคน เมื่อถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นายพลโอมาอันบาชี ผู้นำเผด็จการทหารอีกคนหนึ่งได้ทำรัฐประหารขึ้นสู่อำนาจ และปกครองประเทศด้วยมือเหล็กผสมกลิ่นธูปแห่งความเคร่งศาสนา และมวลสารแห่งการคอร์รัปชัน บาชีไม่เพียงกดขี่ภาคใต้ด้วยนโยบายศาสนา แต่ยังปล่อยให้กองกำลังติดอาวุธที่รัฐบาลสนับสนุนในดาฟู กระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในนามของความมั่นคงและเอกภาพของชาติ ผู้หญิงถูกข่มขืน เด็กถูกเกณฑ์เป็นทหาร หมู่บ้านถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน องค์การสหประชาชาติจึงต้องประกาศให้ซูดานกลายเป็นชื่อพ้องของคำว่า นรกบนดิน จนในที่สุดศาลอาญาระหว่างประเทศก็ได้ออกหมายจับบาชี ในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่เจ้าตัวก็ยังเดินทางไปร่วมประชุมระหว่างประเทศได้เสมอ เพราะชาติอาหรับและแอฟริกาบางประเทศ มองว่า ไอ ซี ซี หรือศาลอาญาระหว่างประเทศ เป็นเพียงศาลของชาติตะวันตก เพื่อเอาผิดกับชาติที่มีผู้นำผิวดำและผิวสีเท่านั้น ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คือปีที่ซูดานสูญเสียดินแดนทางใต้ไปอย่างเป็นทางการ ชาวซูดานใต้โหวตแยกตัวเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และประเทศใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้นในชื่อสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน โดยความยินยอมพร้อมใจขององค์การสหประชาชาติ อย่างไรก็ดี การหย่าร้างนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะดินแดนที่มีน้ำมันมากที่สุดอยู่แถวชายแดน และเกิดข้อพิพาทแทบจะทันทีหลังการแยกตัว มีการยิงกันในสนามบิน ปิดท่อส่งน้ำมัน และทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหาอีกฝ่ายว่าเป็นลูกทรพี แต่ประเทศใหม่ซูดานใต้เองก็ไม่ได้มีโชคดีไปกว่ากันนัก เพราะพอพ้นจากการเป็นทาสเหนือ ก็หันมารบราฆ่าฟันกันเอง ระหว่างเผ่าดิงกาและนูเออ แสดงให้เห็นว่าความสามัคคีในชาติแอฟริกานั้นบอบบางยิ่งนัก เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จอมเผด็จการบาชีถูกโค่นล้มโดยขบวนการประชาชนและทหารบางส่วนที่เบื่อหน่ายกับการปกครองเผด็จการ พวกเขาจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้น เพื่อเตรียมเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย แต่ก็ดูเหมือนคำว่าประชาธิปไตยในซูดานจะยังเป็นเพียงเสียงกระซิบในพายุทราย ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพลอับเดลฟัตตาอันบูฮาน ผู้บัญชาการทหารและนายพลฮัมดาน ดากาโล หรือที่รู้จักกันในนามเฮมิตี้ ผู้นำกองกำลัง อาร์ เอส เอฟ ซึ่งแต่เดิมคือกองกำลังติดอาวุธที่ใช้สู้รบในดาฟู ได้เปิดศึกแย่งอำนาจกันเองในกรุงคาทูม สงครามกลางเมืองอุบัติขึ้นอีกครั้ง ฆ่าชีวิตประชาชนไปนับหมื่น ชนชั้นกลางพังทลาย เศรษฐกิจล่มสลาย และประเทศก็กลายเป็นซากปรักหักพังอีกหนหนึ่งในประวัติศาสตร์ อันเต็มไปด้วยรอยเลือดของคน ซูดานคือเครื่องเตือนใจของโลกว่า ประเทศกับชาติ นั้นใช่ว่าจะเป็นสิ่งเดียวกัน ถึงแม้จะมีรัฐธรรมนูญกี่ฉบับ จะเปลี่ยนผู้นำกี่คน หรือจะมีน้ำมันมากเท่าใด หากประชาชนไม่รู้สึกว่าตนเป็นพี่น้องร่วมชาติแล้วไซร้ บ้านเมืองนั้นก็จะกลายเป็นสมรภูมิตลอดกาล และที่สำคัญที่สุดคือ ศาสนาคือยารักษาจิตใจ แต่เมื่อผสมกับการเมือง กลับกลายเป็นยาเบื่อ ซูดานคือเหยื่อของการเมืองที่ไร้ศีลธรรม ศาสนาที่ไร้เมตตา และชาตินิยมที่ไร้สติ เป็นบทละครที่แสดงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่ามกลางเวทีทรายและเลือด ที่แม้ผู้ชมจะเบื่อ แต่ตัวละครก็ยังต้องแสดงต่อไป เพราะไม่มีใครกล้าลงจากเวที ปัจจุบันซูดานกลายเป็นประเทศที่ขาดความมั่นคงตามดัชนีความเสี่ยงของการเป็นรัฐที่ล้มเหลว เพราะการปกครองแบบเผด็จการทหาร และสงครามดาฟู
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ